อ๊ะอายรับบทเป็นบุษบงค่ะในเรื่องเรือนธาตุเรือนธาตุก็เป็นละครพี่หนุ่มค่ะทางช่อง3ก็กำลังจะ on air แล้ว วันนี้ก็มาบวงสรวงกัน ส่วน character บุษบงนะคะ ก็ หนูเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น
ลูกของ
เฮ้ย
เอ้ยอ่ะ
ใกล้ละใกล้ละ
ว่าใกล้แล้วเออเออต้องไปลุ้นอ่ะ
<laughs> มาจริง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 เดี๋ยวหนูหลุดเดี๋ยวหนูหลุด <laughs> ต้องไปรอลุ้นเอ้ย <laughs> อะไรอ่ะ
เออเออ
ก็เป็นเด็กในการปกครองของคุณหญิงแขค่ะใช่
อืม
มีคุณหญิงแขเป็นแบบเป็นครอบครัวเป็นคนที่เรารักมากๆ
อืม อืมยากง่ายยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้เป็นพีเรียดเนาะ ก็ความยากก็เรื่องของการแต่งตัวแต่งหน้าทำผม
อืม
ก็จะมีความเป็นลุคที่แบบอาจจะไม่ได้เห็นกันได้บ่อยๆค่ะ ซึ่ง ก็ถ้าความยากอีกอย่างหนึ่งที่หนูคิดว่ายากมากๆคือการต้องเข้าซีนกับพี่นุ่น แล้วก็พี่นกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอ่ะตัวแม่สองคนเลย
ตัวแม่ตัวจึ้งตัวเลิศ
เออ
สุดๆในกอง
เออ
คือเขาเก่งมากจริงๆ
อืม
พี่นุ่นก็คือสุดๆแล้วเขาทำการบ้านแบบ
อืม อืม
อืม หนังสือแบบ บทคือเขียนทุกบรรทัดหนูชอบมาก
เวลาเขาใส่อารมณ์กันเราเกรงอยู่ว่าแบบเฮ้ยจะสู้ไหวไหมยังไงมั่งไหมลูก
อืม ยังไง
อุ้ย จริงๆตอนที่เราเห็นตอนเขาซ้อมอะค่ะเราก็ตกใจเหมือนกันว่าหูเขาแบบเขาสุดมากเหมือนกันแม้กระทั่งตอนซ้อมซึ่งพอ5 4 3 2 action ก็คือสุดกว่าเดิมอีกก็มีเกรงมากตอนแรกๆแต่ว่าเราก็พยายามสู้ค่ะ เราต้องทำให้ได้
อย่างเรื่อง
กลัวกลัวอะไรเขาที่สุดเออไปตอนอะไรอย่างเงี้ยกลัวอะไรเขาที่สุด
กลัวอะไรที่สุดเหรอคะ
ตอนเวลาเข้าฉากกับเขาเลยอย่างเงี้ย
อืม จริงๆอ่ะเราพยายามไม่คิดว่าเรากลัวอะไรค่ะคือถึงแม้ว่าเราจะแบบเราอาจจะมีบางเรื่องที่เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่หนูก็พยายามแบบ ไม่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 เราพยายามไม่คิดไว้ก่อนเอาเรื่องที่เรามั่นใจแล้วเอาสู้ไว้ก่อนค่ะ
เรื่องผมนี่คือก็ต้องเปลี่ยน ย้อมดำ
ถ่ายไปนาน
อ๋อปกติหนูย้อมดำอยู่แล้วอันนี้เพิ่งมาเปลี่ยนสีผมหลังจากถ่ายเสร็จ3 วันหนูเปลี่ยนเลย <laughs>
เออ น่ะถ่ายอยู่นานเหมือนกันเรื่องนี้
ถ่ายนานค่ะประมาณปีหนึ่งได้ค่ะ
เป็นพีเรียดครั้งแรก
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ครั้งแรกค่ะแต่ว่าก็เป็นการกลับมาของพีเรียดเหมือนกัน
อืม
คิดว่าเรื่องนี้ท้าทายการแสดงของเรามากมากไหม
ฉันต้องจูงตัวเองไม่ติด
โห
ท้าทายไหมหลังจากแบบที่เคยเป็นนักแสดงมาหรืออะไรมา
ท้าทายนะคะ ก็คือปกติอ่ะหนูได้เล่นเป็นบทแบบตอนเด็กๆเป็นรุ่นเด็กทั้งหมดเลยแต่ว่าอันนี้คือเหมือนเราได้เล่นทั้งเรื่องเราเป็นตัวที่แบบ ก็สำคัญอยู่ในเรื่องมีบทบาทในเรื่องเราก็เลยรู้สึก ว่าท้าทายมากๆเหมือนเรา ต้อง ทำงานกับมันให้มากกว่าเดิมเยอะมาก
อาไอเรื่องนี้เป็นคนถูกกระทำใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
เรารับบทกับการถูกกระทำอย่างเงี้ยบ่อยไหมคะหนังอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงเรื่องอื่นๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็ สลับสลับกันค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้จะเยอะหน่อย เป็นผู้ถูกกระทำเยอะหน่อย
อืมได้วิชาอะไรจากพี่ๆเขาบ้างทั้งพี่นกพี่นุ่น
อืม
โอ้เยอะเลยค่ะ
เลย
พี่ๆเขาก็แบบเขามีสมาธิมากๆเขาก็คอยสอนอย่างบางอันที่แบบเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยพี่เขาก็คอยแนะนำว่าอะลองแบบลองค่อยๆดูนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบไม่มีใครรีบเลยทุกคนแบบทุกคนเอาใจช่วยมากๆทุกคน support มาก
อืมอ่ะเรียกว่า
คือตอนนี้ก็มีเรื่องเดียวใช่ไหมลูก
ๆใช่ค่ะ
คาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงบ้างของเรา
คาดหวังยังไง <laughs> โห คือตั้งแต่อ่านบทจนแบบได้ถ่ายในกองถ่ายค่ะ คือรู้สึกว่ามันสนุกมากๆ ก็เลยคาดหวังว่าอยากให้แบบ ละครที่ทำที่ถ่ายกันไปทั้งหมด1 ปีแบบเขาตัดต่อได้ทำออกมาจนแบบ process การทำงานทุกอย่างสำเร็จสมบูรณ์ออกมาให้ทุกคนได้ดูเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้เห็นในความรู้สึกที่เราแบบเราสนุกมากๆเหมือนกันค่ะ
เออเหมือนแฟนๆเราก็รอดูผลงานเรื่องนี้ของเรามากเหมือนกันเป็นไงบ้างได้เข้าไปเช็ค
ใช่ค่ะ
feedback ยังไงบ้างไหม
ดูค่ะในทวิตเตอร์อะไรเอ้ยใน X
เอ
เออ
<laughs> เอ๊ะ
อเป็นไงบ้างเอ็มได้เห็น feedback ไงบ้าง
โอ้ ก็เหมือนตัวอย่าง on แล้วก็มีติดแฮชแท็กขึ้นอันดับเท่าไหร่สักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ก็เยอะอยู่พอสมควรเลย ก็ดีใจมากๆที่มีคนคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอค่ะ
ได้ร้องเพลงประกอบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ได้ร้องเพลงประกอบเรื่องนี้ด้วย
ชื่อเพลงว่า
เพลงชื่อเธอหรือพระจันทร์ที่ไกลกว่ากันค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นเพลง
จากเป็น 4EVE แล้วก็มาร้องเพลงประกอบละครต่างกันไหมยังไงบ้าง
เป็น4EVE ก็จะมีความแบบลองๆเต้นๆหน่อย แต่ว่ามาเพลงนี้ก็เหมือนสวมบทบาทบุษบงเข้าไปในเพลง
เออ
เราเป็นเพลงเป็นตัวแทนของความรักแบบใสๆค่ะ
อืม
มีทั้งของเราทั้งแสงจันทร์ด้วย
อืมมันจะ feeling ก็จะแตกต่างกัน
ใช่ feeling ก็จะต่างกัน เพลงนี้ก็จะร้องแบบน่ารักน่ารักมีความแบบเพ้อฝันนิดหน่อย
ปล่อยไปแล้วด้วย
ปล่อยไปแล้วค่ะ ใช่
feedback เป็นยังไงบ้างคะได้
โอ้ตอนนี้ก็100,000แล้วไวมากค่ะ ตบมือให้ตัวเอง
<laughs>
<laughs> ก็ใครยังไม่ได้ฟังนะคะฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะคะ
อืม
หนูชอบมากๆจริงๆ หนูคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเพลงนี้เหมือนกัน อยากให้ชอบ
ยากง่ายไหมร้องยากไหมตอนร้องในห้องอัด
จริงๆชิลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแบบพี่ที่อัดเขาปล่อยจอยมาก เขาแบบหนูซ้อมอะไรมาให้หนูร้องแบบนั้นเลย ก็เลยรู้สึกสบายมาก
อืม อ่ะฝากหน่อยละกันเรื่องนี้ของเรา
ค่ะ ฝากละครเรื่องเรือนธาตุด้วยนะคะทุกคน ก็ ใกล้จะอะไรแล้ว 24 มกราคมนี้ค่ะ
อ่ะพี่ถามเรื่องคดีตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเอ่ย
ค่ะถึงไหนแล้ว
อ๋อ เรื่องคดีหนูใช่ไหมคะ
ใช่
เฮ้ย ตอนนี้ จับคนร้ายได้แล้วนะคะใช่
อ๋อ
จริงๆจับคนร้ายได้ตั้งแต่ตอนก่อนที่หนูจะเข้าไปแจ้งความแล้วคือพี่บุ๋มปนัดดาเขาทักหนูมาว่าแบบโอเคตอนนี้จับคนร้ายได้แล้วนะแล้วก็
อืม อืม อืมอืม
เขาอยากให้ผู้ที่โดนกระทำอะค่ะอย่างหนูอะไรเงี้ยเข้าไปแจ้งความกันเยอะๆเขาจะได้มีแบบ ได้รับโทษที่มากขึ้นกว่าเดิม
อืม
อ่ะได้เจอกับคนที่
ได้เข้าไปเห็นหน้าคนร้ายยัง
ได้เจอคนร้ายไหม
ไม่ได้เจอค่ะ
อยากเห็นไหมอยากเจอไหมอยากถามไหมว่าเออทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไม
เออเราก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าแบบเอ้ยเขาทำทำไมนะแต่ว่าไม่ได้อยากถามค่ะเพราะว่าคิดว่าแบบเออเขาก็ทำผิดเราไม่อยากคุยกับเขา <laughs> หนูไม่ขอพูดด้วย
เออ เออรู้สึกมากที่โอเคสิ่งที่แบบเราอยากจะปกป้องตัวเองเออมันเขาก็ได้โดนจับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะเพราะว่า คือเข้าไปคุยกับทางตำรวจไซเบอร์ค่ะเขาก็แบบเขาให้คำแนะนำที่ดีมากแล้วเขาก็บอกทุก process ที่เขาทำเลยว่าแบบก่อนจับเขาทำอะไรยังไงยังไงเพื่อที่จะได้เจอกับคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกสบายใจมากรู้สึกว่าแบบ โอเคเขาทำให้เราได้
อืม
ได้คุยกับเพื่อนๆไหมเพราะเราก็ไม่ได้โดนคนเดียวเนาะ
อืมอย่างในวงก็โดน
คุยค่ะพี่ๆในวงก็ถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เล่าให้ฟังซึ่งหนูก็บอกไปว่าเออพี่ไมค์แบบเข้าไปแจ้งความนะอะไรเงี้ยเพราะว่าทางตำรวจก็เพิ่งแบบเข้าไปไล่ดูประวัติว่าโอเคมีใครบ้างอะไรเงี้ยเขาก็ไล่ส่งหาทุกคนไปเรื่อยๆหารายชื่อไปเรื่อยๆว่าได้ใครมาบ้าง
อย่างของ ไอเคสเดียวกลับมาคือคนเดียวกันปะ
คนเดียวกันค่ะใช่เคสเดียวกันเลย
อืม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 
อะไรถามตำรวจเขาได้บอกไหมว่าเอ้ยคดีแบบไปถึงไหนแล้วถ้าเกิดโทษแค่ไหนอะไร
อืม เขามีโทษอะไรยังไงเขาตำรวจได้แจ้ง
อันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะใช่จำไม่ได้เหมือนกัน
แต่ว่าเราก็โอเคที่ว่าเขาโดนจับแล้ว
หนูโอเคค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นตกใจไหมที่พอรู้เรื่องว่าเอ้ามีเราด้วยเหรออะไรเงี้ยความรู้สึกตอนนั้นเป็น
ได้ติด
มันก็ตกใจค่ะ
ไงบ้าง
แต่คือแบบเหมือนเราโดนอะไรอย่างเงี้ยมาแบบมาบ่อยมากๆจนคือจริงๆมันไม่ควรที่เราจะเป็น
อืม
มันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องที่เราชิน
อืม
อืม
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เรามองว่ามันแบบอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แปลกใจเหมือนกันที่เราแบบรู้สึกว่าทำไมมันถึงแบบเยอะขนาดนี้
อืมหลังจากนั้นเราแบบระวังตัวเอง save ตัวเองอะไรยังไงมากขึ้นไหมหรือว่าเป็น panic อะไรไหมเวลาแบบไปข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆหนูว่าหนู save ตัวเองเยอะมาก
อืม
เวลาขึ้นโชว์อะไรเงี้ยบางทีหนูใส่ซับแบบหนามากแบบหลายชั้นมากๆคือพี่ๆ
อืม
costume พี่สไตลิสต์อะค่ะเขาก็รู้รับรู้เรื่องนี้กันมาอยู่แล้วเขาก็ไม่เคยแบบไม่เคยปล่อยวางเขาก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้มันแบบ
อืม
ให้มันสวยแล้วก็
save ที่สุด
safe ด้วย
อืม
เวลาอยู่หน้าเวทีอ่ะเราทำไงแบบเอ้ยมันต้องระวังต้องระแวงขนาดไหนอ่ะ
เออ
ดูเป็นกรณีแล้วกันค่ะเหมือนเราดูที่สถานที่ด้วยว่าแบบโอเคงานนี้เราย่อได้เท่าไหร่เวทีสูงมากไหมคนดูอยู่ใกล้เราไหมแบบคนดูอยู่เสยไหมอะไรเงี้ยเราก็จะดูแบบ
อืม
เราก็ดูหน้างานเอาอีกทีค่ะ
อืมแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าระแวงกลัวอะไรขนาดนั้น
ไม่ระแวง เพราะว่าแบบท่าเต้นด้วยอะไรเงี้ยมันแบบมัน fix มาแล้วเราก็จะเปลี่ยนอะไรเยอะไม่ได้แล้วก็อยู่บนเวทีไม่ได้ระแวงด้วยแล้วก็ จัดเต็มใส่สุดตามที่เราซ้อมมาค่ะ
เรารู้สึกบั่นทอนไหมคะที่เราป้องกันทุกๆอย่างแต่ว่าเราก็มีการตัดต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย
ยัง พยายามที่จะทำร้ายเราเลย
อืม
จริงๆมันก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า คือต่างคนต่างความคิดเขาคิดอะไรอยู่เขาถึงทำอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็มีหน้าที่ทำได้แค่ทำงานตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ save ตัวเองค่ะ
อืมก็เราก็ถือเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงของผู้หญิงที่โดนที่ออกมาปกป้องตัวเอง
ค่ะ <laughs> ใช่ก็ ปกป้องตัวเองทำให้ได้
ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเราอยากจะแบบเตือนคนที่เป็น
อืมเป็นวัยรุ่นด้วยกันไหมหรือคนที่อาจจะโดนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ระวัง
โหหนูคิดว่าทุกคนปกป้องตัวเองในทางที่ใน way ที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเราก็ ไม่รู้ว่าแต่ละคนแบบโอเค character อาจจะต่างกัน บางคนแต่งตัวหวาน บางคนแต่งตัวเปรี้ยว แต่ว่าแบบ จะโดนไม่โดนอันนี้คืออยู่ที่คนทำจริงๆค่ะ แบบมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย ก็ถ้าใครที่ อาจจะเคยโดนแบบนี้หนูก็อยากให้ทุกคน save ตัวเองเข้าไว้ค่ะแล้วก็มั่นใจตัวเองเข้าไว้
อืม
ไม่ต้องไปบั่นทอนตัวเอง
อืม
อืม